สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ พามาชมอีกครั้งนะคะสำหรับบ้านในสวนสไตล์โมเดิร์นหลังนี้ค่ะ สถานะหลุดจองนะคะ เลยมาลงให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกรอบนะคะ สวยบรรยากาศดีพื้นที่กว้าง 100 ตารางวาค่ะ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำบางพระเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ หลังนี้เลยค่ะทุกท่าน 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก 1 โรงรถนะคะ และมีชั้นเทอเรสมองเห็นบรรยากาศเขาเขียว เขาชมพู่ และใกล้กับเขาฉลากค่ะ ที่ดินอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ บนพื้นที่ร่มรื่นด้วยผลไม้หลากหลายชนิด มีทั้งไม้ผล ไม้ประดับมากมายเลยค่ะ กระท้อน มะม่วง ขนุน ทุเรียน ชมพู่ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ อย่างละ 2 ต้น ไม้ร่ม ไม้ประดับ สวยร่มรื่น สงบ มีเพื่อนบ้าน พื้นที่รอบข้างนะคะ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักด้วยค่ะ อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ ซอยตัน ไม่เชื่อมต่อกับซอยอื่นนะคะ ไม่มีเด็กแว้นแน่นอนค่ะ ผู้คนเข้าออกเฉพาะที่ปลูกบ้านในซอยนี้เท่านั้นนะคะ มีความปลอดภัย ธรรมชาติร่มรื่น ไม่มีถังขยะดูแลกันเองค่ะ ยามเช้าๆนะคะ สามารถไปเดินออกกำลังกายได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีรถสวนเข้าออกไปมาให้วุ่นวายนะคะทุกท่าน บรรยากาศดี อากาศปลอดโปร่ง ติดสวนทุเรียนลุงประเสริฐ สวนทุเรียนใหญ่ที่สุดในบางพระนะคะ เจ้าของอยู่คนเดียวค่ะ รักธรรมชาติมากๆนะคะ จึงดูแลสวนตกแต่งเอง ต้องการขายเพราะว่าต้องการไปทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะ หาผู้ดูแลใหม่ที่มีสไตล์รักธรรมชาติและความเป็นส่วนตัวค่ะ ชื่นชอบในเสียงนกนานาชนิดมีให้ได้เห็นนะคะ ให้ได้ยินท่ามกลางสวน ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ห่างจากเจปาร์คศรีราชา 4.5 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา 4.5 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลศรีราชา โรงเรียนดาราสมุทร 5.5 กิโลเมตร ห่างจากโรบินสันศรีราชา 5.8 กิโลเมตร อยู่ใกล้เส้นทางถนนใยแมงมุมตัดออกศรีราชาบางพระหนองมน สะดวกค่ะ หลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด มีเส้นทางลัดตัดออกถนนมอเตอร์เวย์สาย 7 ได้ถึง 5 เส้นทางเลยทีเดียวนะคะ ราคา 3,500,000 บาทค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำบางพระ 500 เมตรเท่านั้น ห่างชายทะเลบางพระ 2.5 กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่าน สนใจที่ดินแปลงนี้ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ 3,500,000 บาท มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ใต้คลิปด้วยค่ะ เดินทางไปชมแปลงจริง ไปดูพื้นที่จริงบรรยากาศจริงนะคะ ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย มีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ